สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะ กับช่องปลายขายฟอร์ดปลายเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงนะคะสำหรับวันนี้ที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Everest Sport Special Edition นะคะ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้บวกสีแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ มาชมกันว่าตัวนี้แต่งอะไรกันมาบ้าง และความพิเศษของตัว Special Edition มีอะไรบ้างสำหรับตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ เป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีอะคริลิกเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ ตัวกันชนหน้าของเขาก็จะเป็นกันชนหน้าสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วไฟตัดหมอกก็อยู่ทางด้านนี้นะคะ ตัวไฟ C-cam ของเขาเราก็ได้ทำการตกแต่งครอบไฟหน้ามาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังหน้านะ เป็นสีดำเงา มากันต่อที่ด้านข้างนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ ตัวซุ้มล้อปกติจะเป็นสีขาวมุกนะคะ แต่อันนี้เราได้ทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ให้เป็นสีดำเงานะ เป็นการแรปเพิ่ม ตัวแม็กยางของเขาก็จะเป็นแม็กกู๊ดเยียนะคะ สเปคยางก็อยู่ที่ สองห้าห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวแม็กของเขาก็จะเป็นแม็กสีดำด้านแบบนี้ แล้วก็มีตัดเว้าเป็นสีแดงนะคะ หนึ่งจุด จะคล้ายตัว Stormtrak นะคะ มาชมด้านข้างกัน ตัวด้านข้างนะคะ ที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้ ก็คือ wrap ครึ่งคัน แต่จะบอกว่าความพิเศษโดยปกติแล้ว เราจะ wrap กับทาง R Supplier ที่เรามีนะคะ แต่ว่าตัวนี้เราได้ทำการ wrap มาจากโรงงาน เออ ก็คือรถออกจากโรงงานก็คือแต่งมาอยู่แล้วสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบแต่งร้านข้างนอก อ่า อยากให้แบบว่าแต่งออกจากศูนย์เลยได้ไหม ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวของยี่ห้อ สาม เอ็ม นะ รับประกันออกจากโรงงานเลย ก็คือประกันเท่าตัวรถนะ ห้า ปี มีใบรับประกันให้ด้วย เขาก็จะแรปมาจากด้านด้านหน้านะคะ ถึงด้านหลังแบบนี้เลย สวยมากๆ ก็คือรถดูมีมิติขึ้น แล้วก็เบ้ารองมือเปิดของเขา ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เราก็ได้ทำการติดตั้งเบ้ารองมือแบบสีใสให้กับลูกค้าด้วยนะ สำหรับแบบความเรียบหรู ห้องโดยสารด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass นะคะ หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ ห้องโดยสารด้านหลัง ก็ให้มาขนาดกว้างเลยนะ แล้วก็สามารถปรับแอร์จากทางด้านหลังได้ แล้วก็เชื่อม สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็มีตัวปลั๊ก Type C ให้ลูกค้าใช้ชาร์จแบตได้นะ ตัวด้านหลังที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันได้ทำการแรปให้เป็นสีเดียวกับเจ้าตัวตัวด้านบนเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายมัสแตงแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ดูระหว่างตัว R กับตัว E นะคะ จะมีปุ่มเปิดอยู่ทางด้านนี้ เปิดง่ายมาก แล้วก็เวลาปรับเบาะนะคะ นี่แค่มือเดียวก็พอเห็นไหม แล้วก็เวลาจะดึงขึ้นก็นี่สะดวกมากๆ ผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถแบบใช้รถคันนี้ได้ แล้วเวลาปิดก็ปิดทางด้านนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถทักหาปลายทางช่องทางไลน์ที่ปลายให้ไว้ด้านล่าง หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับวันนี้ปลายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ